สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง J Jom J เหมือนเดิม เราก็มาอยู่ในรายการทำให้หมดทำทุกอย่างเลยครับ เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาสร้างสนามกอล์ฟแล้วก็ mini golf กันตามคลิปที่ผมขึ้นเลย ครับสร้างก็ใช้พวกน้ำแข็งหรือว่าใครไม่มีน้ำแข็งก็ใช้อย่างอื่นได้แล้วก็ไปดูกฎการเล่นกันก่อนวิธีเล่นนะครับ ไป โอเคนะครับเราจะใช้เป็นเบ็ดตกปลานะครับในเวอร์ชัน Bedrock นะครับ เราก็จะดึงไปที่หัวของ Armor Stand ดึงมาแล้วครับแล้วก็นี่ไง นี่ไงแล้วก็ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆครับ ดึงมาอีกครับจนกว่าจะเข้าหลุม เราจะสร้างหลุมไว้ เล่นกันไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดหลุมเราก็อยู่ตรงนี้ก็สร้างไงเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ได้เกม mini golf ง่ายๆแล้วป่ะต่อไป วิธีการสร้างกัน แบบ basic basic ง่ายๆครับแค่คุณต้องมีฟาร์ม น้ำแข็งไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละที่หาน้ำแข็งได้ต้องมี silk touch ด้วยซึ่งขั้นตอนที่1คือการถางหน้าดินหรือว่าหาที่สถานที่ในการสร้างครับ ก็เริ่มเคลียร์กันเลย หลังจากเคลียร์เสร็จแล้วให้ใช้บล็อกหรือว่า slab นะครับสร้างเป็นจุดเริ่มครับ สร้างไปเรื่อยๆครับ โอเคให้เราใช้เป็นบล็อกน้ำแข็งหรือว่าบล็อกอะไรต่างๆที่ไม่ใช่ magma block หรือ soul sand ครับ แล้วก็อย่าลืมวางท็อตแต่อย่าวางใกล้เกินครับให้วางระยะไกลไม่งั้นน้ำแข็งจะละลาย คุณอาจจะสร้างเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ให้ ลูกกอล์ฟเราตกให้ลูกกอล์ฟเราตกมันจะได้ยากขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคการทำง่ายๆครับ สร้างตามความ อยากจะทำจะใช้ redstone มาเพิ่มก็ได้เอา piston มาดันเอา slime มาดัน armor stand เนี่ย ดีครับที่เราก็สร้างครับ แล้วเราก็ใช้น้ำเป็นการไหลลงไปนะนี่ สร้างตามความคิดสร้างสรรค์ของคุณเลย ไปเราก็สร้างทางลงไปเรื่อยๆแบบตีกอล์ฟลงมาเอ้าลูกกอล์ฟหายงง <laughs> ส่วนสุดท้ายนะครับ เกือบรองสุดท้ายก็คือการสร้างจุดจบของ กอล์ฟคือมันจะต้องมีหลุมครับมีหลุมเป็นจุดจบถ้ายิงถ้าแบบตีเข้าหลุมปุ๊บคือชนะ เราจะมานับแต้มกันโอเค เมื่อสร้างหลุมเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องห้ามขาด สำหรับกอล์ฟ ก็คือธงนั่นเอง วิธีการสร้างธงก็คือใช้แค่นี้ครับหรือจะใช้บล็อกขนแกะตามใจเลยผมทำแค่นี้ก็เป็นถือว่าเป็นธงแล้วก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ